สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้มาพบกับวินดี้อีกแล้ว วินดี้พาดูคลิปนี้นะคะ เราจะพาไปดู เรียกว่ายังไงดีนะ มันคือชุดแฟชั่นนั่นเอง ทีนี้นะคะ เจ้าชุดแฟชั่นนี้นะคะ ก็จะเป็นกล่องที่เราเรียกกันว่ากล่อง 150 UC จะเป็นกล่องที่ลดราคาถึง 90% เลยทีเดียว โอเค เดี๋ยวเราพาไปดูกันก่อนดีกว่านะคะ ว่ามันคืออะไร กดไปที่ช็อปนะคะ กดเข้ามานะคะ เราก็จะเจอหน้านี้เนาะ ทีนี้นะคะ มันจะอยู่คำว่าแนะนำอยู่แล้วนะ นี่อยู่ตรงนี้ แต่ว่าถ้าจะให้เห็นหน้าตากล่องมันจริงๆนะคะ กดไว้ที่คำว่าลดราคา แล้วก็เลื่อนลงมานะคะ เลื่อน เลื่อน นี่ไง นี่ ชื่อนะคะ แพ็คสตรีทแฟชั่น ก็จะมีในส่วนของหมวก street boy เนาะ แล้วก็ชุดสตรีทแฟชั่นนะคะ ถ้าส่วนตัวดีว่าที่ชอบส่วนหัวนะ น่ารักมากเลย ตรงนี้นะคะ ก็จะเขียนว่าลดราคา 90% เลยเหลือเพียงแค่ 150 UC เท่านั้น สำหรับใครที่ชอบสะสมชุด 150 UC นะคะ อย่าลืมแวะเข้ามาซื้อสะสมไว้นะ เพราะว่ามันได้ถาวรแล้วก็ราคาจับต้องได้นั่นเอง ก็ไม่รอช้าตรงนี้ กดซื้อกันเลยแล้วกัน ทาดา ว้า น่ารักมาก ก็เดี๋ยวไปดูที่คลังกันนะคะ ตรงนี้ กดเข้าไป เลือกส่วนหัวนะคะ ตรงนี้ ทาดา โอ้ย ทุกคนส่วนหัวน่ารักมาก นี่นะคะ แล้วก็มาดูที่ชุดกัน ธีมการออกแบบนะคะ โทนสีตรงนี้ต้องเรียกได้เลยว่าเป็นสีพาสเทลนั่นเอง ดูส่วนหัวนะคะตรงนี้ อ๋อ ส่วนหัวคือน่ารักมากเลย เป็นผมสีเหลืองนะคะ แล้วก็ใส่หูฟังแล้วก็หมวกด้วย ว้า ดูนั่นสิ ตรงที่ติดตรงหมวกน่ะ เหมือนสัญลักษณ์เป็นแมวเลย หุย ผมก็ติดโบด้วยแหละ อ๋อ น่ารักมากๆเลย ว้าว แล้วสามารถเอามาแมทกับชุดอื่นๆได้ด้วยนะ ไหนลองดูซิ ใส่ชุดไหนแล้วจะเข้าอีก เฮ้ย ชุดนี้ก็ได้นะเนี่ย เป็นส่วนหัวที่เข้ากับหลายชุดเลยทีเดียว เอ้ย เดี๋ยวนะหูฟังสองอันจะแปลกๆไปหรือเปล่า เดี๋ยวนะ จริงๆนะ เป็นส่วนหัวที่เข้าได้กับหลายๆชุดเลยทีเดียว อ๋อ น่ารักมากเลยอะทุกคน ดูดิ หูย คือมันน่ารักขนาดเนี้ย อย่าลืมกดซื้อกันนะคะ 150 UC เท่านั้นเอง แพ็คตรงนี้เนาะ จะหมดเขตวันที่ 22 นะคะ 22 เมษายนนี้เนาะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมรีบซื้อกันนะก่อนจะหมดเขตไป เกือบลืมแน่ ขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะทุกคน เรื่องเจ้าชุดกล่อง 150 UC นะ นี่นะคะ เห็นป้ายโฆษณาเลื่อนๆไหม นี่ ถ้าเรามีชุดนี้นะคะ เราสามารถสุ่มของเผื่อได้ของถาวรเพิ่มได้ด้วยนะ นี่นะคะ ป้ายโฆษณาเลื่อนๆ เอ๊ะ อยู่ไหนนะ นี่ อันนี้เลย นี่ Exclusive เนี่ย ก็กดเข้าไปนะคะ แล้วก็กดคำว่ารับ มันจะเป็นตั๋วนั่นเองนะคะ ถ้าเราซื้อเจ้ากล่อง 150 UC นะคะ ตรงนี้มันก็จะมี quest ให้ทำตรงนี้เพื่อรับตั๋วฟรีเพื่อมาสุ่มอีกทีนึง เราก็มีโอกาสได้รับของตรงนี้มาเพิ่มนั่นเอง quest ไม่ยากนะคะทุกคน แค่ใส่ชุดแล้วก็ลงไปเล่นแล้วก็ลงไปยิงเท่านั้นเลย ง่ายมากๆ มีโอกาสได้ของถาวรนะคะ จะเป็น skin ปืน VS กระเป๋าหมวก แล้วก็ชุดนั่นเอง หรือว่าจะสะสมตั๋วมาเยอะๆ แล้วก็มาแลกอันนี้ก็ได้นะ อ้าว ลืมเลย เดี๋ยวทิ้งท้ายกันนิดนึงนะคะ ตรงนี้ อาจจะไม่ได้ใส่เล่นให้ดูนะ แต่อยากให้รู้ว่ามันน่ารักมากจริงๆ ก็กดไปที่กิจกรรมกันก่อนเนาะ แล้วก็กดที่คำว่าฮอตนะคะ ถ้าล็อกอินครบทุกวันทั้งหมด 21 วันนะคะ เราก็จะได้ชุดถาวรมาเหมือนกันนะคะ คือเจ้าชุดนี้นั่นเอง ก็อย่าลืมล็อกอินให้ครบนะคะ หมดเขตวันที่ 9 เดือน 5 ก็เดือนพฤษภานั่นเอง แล้วก็เลื่อนกิจกรรมลงมาจะเจอคำว่าซุปเปอร์สงกรานต์สเปซนะคะ กดเข้าไป นี่นะคะ อย่าลืมเข้ามาทำกิจกรรมในนี้ด้วยนะ จะได้กรอบรูปนะคะ เป็นแบบถาวรนะคะตรงนี้ ก็อย่าลืมนะคะ มีกิจกรรมที่แจกชุดฟรีกันด้วยนะคะ แล้วก็เป็นชุดถาวรเนาะ แล้วก็เซซามิจงเปิดเหมือนกันนะ ตรงนี้เข้ามาทำกิจกรรมทุกวันนะคะ ล่าสมบัติทุกๆวัน แล้วก็สะสมเหรียญจนครบตามที่กำหนดนะคะ แล้วก็แลกชุดถาวรมาได้เหมือนกันนะคะตรงนี้ ก็ได้มาอะไรที่เป็นชุดถาวรก็อยากให้ทำกิจกรรมกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะทุกคน น้องน่ารักมากๆเลย ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่แวะเข้ามาดูคลิปกันนะคะ